ร้อยครับแมงพิเศษ
อ้าวเฮิน
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวครับคุณไม่ได้ไปต่อนะครับเพราะคุณไม่มีขาหน้าเลย
พ่อพันธุ์ครับ
เออ การ์ดจะออกแล้วกันครับเนี่ย โดนไปเลยครับนี่ แมง
เอาคัดแม่มาดีๆ <laughs> ไม่น่าเดี๋ยว
我了别别别的说，搞不得不得下来的。 One two three four。我 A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  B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  不得不得下来的。我 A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  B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  不得不得下来的。七四 Why you like that? That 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 that. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, who are you like that? 我 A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 
เปิดคลิปก่อนเดี๋ยว กราบสวัสดีกราบสวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกท่านผ่านช่องทางอ่า YouTube Channel กวางชนคนล้างคันนะครับวันนี้ผมกับน้องเชษ มาเสาะปนกวางเนาะ
มันกว้าง
วันนี้มามาขายหน่อยครับ
ฮะ
วันนี้เอามาขายเลย
ป่าจบครับป่าจบ
ขายพี่จบฮักกวางนะครับ
พักกว่า
เดี๋ยวเราไปเอลเนี่ย
ฮะ
ได้ยินเสียงเยอะเอ๊ะมาละ
เออเมา
ใจเย็น
เมาอ่ะ
วันนี้เรามาขายของป่าจบนะครับนี่ครับ
พระเอกอยู่ในบ้านนี่ครับ
นี่กล่องกล่องอาหารกล่องอาหาร นี่ครับแม่นทั้งนั้นเลย
ว่า เดี๋ยวตามชื่อ เดี๋ยวครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
นะ
ครับสวัสดีครับ
ป่าจบครับ
ว่าเอาไปนอกความละ
นี่ครับแมงป่าจบมา
เดี๋ยวแซ่มันก็ดีเล่นเธอเนาะเอาตอบแล้วเนี่ยด้วยว่ามันเท่าว่ะ
แมงป่าจบนี้เยอะแยะเลย
เอาใส่เกสารพวกแมงตัว
เออ
นี่ตัว
มีอ่ะมีกูเราเอาแต้มมองได้ดิ
นี่มันตัวไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมจะซอกกว่างงามๆให้พอเนาะ
เยี่ยมห้า
สีดำเหมือนกัน
ลองบอก
งามครับตัวนี้งาม
เออ ยังคงความรักเหมือนเดิมเฮ้ย เนี่ย
งุบครับติดงุบติดงุบ
เดี๋ยวเอาพ่อพันธุ์มาไปบ้าน เดี๋ยวผมมีลูกค่อยตัวนี้ บอกให้ฟัง ใส่เลยวะ
อันนี้แมงขายเนาะปลาเนาะ
แม่ง
เดี๋ยวครับสวัสดีป่าจบครับครับเนี่ยครับพี่จบฮักกวางนะครับสวัสดีครับ
ตายแล้วครับผมฮะ สวัสดีครับ
เนี่ยครับวันนี้เรามาแอลบ้านป่าจบนะครับ
ยังคงความรักอย่างเดิมแบบว่าผมไปกินมาคำเดียวแต่
อ่ะ
ว่ามันเท่ากับเท่าอ่ะ
เอาตัวเนาะนี่ของตัวเนาะ
ครับ
นี่ นี่แต่ว่าไปโจนไหนกะ
ชวนกันกินมาคำเดียวเลย
เออแล้วว่าจำก่อน
จามก็ได้อ๋อเช็คความเหนียวเพื่อ
แต่ความเหนียวตัวนั้น
จะเฮ้อ จะพอ
แต่ตัวนี้มันหัน เดี๋ยวไม่ต้อง
นี่โจนละ
ลองพอกะเช็คเหนียวอ่ะ
มันได้เช็คเหนียววะเนาะ
อืม
เดี๋ยวนั่น
ลองพอ นี่แหละแมงรอปล่อยกันนี่
นี่นี่แมงขายอะป้า
ต้นแม็กกี้อันนี้ขัดบันไดของร้านไม่เลื่อนไล่ไง
เลินไหลได้เฮาไปคอมเมนต์ป้อมอ่านกำเดียว
มันมาหาแน่เลื่อนมา
โอ้ โดนหนีบแล้วครับ
โอ๊ตอยู่เฮ้ย
ขามเดียวก็
ทำเดียวก่อน
ขามเดียวก็เออ
ทำเดียวก่อน
บักค้ามละเพราะว่ามันถ้าตัวนี้โคตรบักค้ามอ่ะ
เออ เออ
มันมีข้างคู่บ่หล่น
ขามแน่ขามแน่
โอ
เอ้อ
<laughs> มีอากาศแล้วนะมีอากาศแล้วนะ
เออ
มีอากาศแล้วนะ
เออเออ
มันเบามันบักไข่ค้ามว่านั่นที่แย่นะ
จิจิ จิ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 
เออ
จิ
โอเค
เดี๋ยวมันจะขวบ
อู้หนักอยู่หรอขนาดสองเดือนนะ
เออเจ็บไปเขาได้
เอาลองพอลองพอเฮกเหนียวเฮกเหนียว กิ้งรุด สุบ
อันนั้นเป็นจะได้ให้มันโยงโยงหัว
ขามเหรอเอ
เออ
อโดนขาเลย
ขาหน้า เป็นยาวกว่า เอาแล้ว เอาแล้ว
แหงใหม่ครับแหงคนหนุ่มกับคนเฒ่าเนาะ
เส้นเหนียว
อืม
เส้นเหนียวไอ้ดำ
เหนียวดำ
แสดงมันเหนียวอยู่เฮ้ย
เหนียวอยู่
เออเบิดปลายเบิดถือขา
สองก้อนเอาสองก้อนเอาเขาลวด โอ้ทอไหนล่ะ ถอดไปเหีย
เส้นเหนียวไอ้ดำ สลัดอยู่
ลาดอยู่แต่เจ็บเจ็บเจ็บบะจ่องบะใจ
ออกเร็วแข็งอยู่แต่
เฮ้ยดอก <laughs>
คืออยู่คืออยู่
เอาละหัดแล้ว
โอ้
โอ
เอ้ อ
ของไอ้กะ
เจ็บน้อยของอ้ายไง
ควาย
เออ
เออ ออกออกเนาะมันแห้งของแต้เลยเจ้าเหรอ
พอพอพอ
ของ
เฮ้ย
เออไม่ได้ไปไหนล่ะ
แต้
มันอย่ามาพลอยฮะ
มันโยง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 มันมันโยงโยงมันมาเต็มอ่ะมันคอย
ไปก่อน จี้จี้เหรอ จบจี้เหรอ
ฮะ
สู้เหรอ
ตัวฮะ
สู้อยู่มาวะ ไปประพันธ์เหีย
มันไปสู้แล้วแต่บอกคันอย่างไร
ปอคัน
ไอ้ขาพลอยเนี่ย
เออเนี่ยเรียบร้อยครับแมงพิเศษ
อ่าเฮ้ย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 
อ้าวเฮิน
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวครับคุณไม่ได้ไปต่อนะครับเพราะคุณไม่มีขาหน้าเลย
พ่อพันธุ์ครับ
เออ การ์ดจะออกแล้วกันครับเนี่ย โดนไปเลยครับนี่แมง
เอาคัดแม่มาดีๆ <laughs> ไม่น่าเดี๋ยว
เออ
ไม่รู้เนี่ย
ก็เนี่ยใช้ก๊อกปะเนี่ยเดี๋ยวตัดเนี่ยมันได้เลี่ยงใช้ก๊อกใช้ก๊อก
มันเข้ากัน
กาแฟแบบนี้นะ
อืมเอาแล้วครับผมไปจะกินกาแฟเดี๋ยว
อ๋อ ไม่ได้หลวงหลวงอ่ะ
นัดอยู่เนาะ เดี๋ยวสัมภาษณ์ป่าจบกำมวล <laughs> เริ่มต้นวันนี้ป่าจบก่อนนะครับก็วันนี้มาสัมภาษณ์ป่าจบเนาะมาเอลหาบ้านป่าจบก็มาเอล
นี่นี่
มาเอลซอเอล
เอาถ้วยการันตีของมัน ถ้วยที่สองนี่ถ้วยการัน
ถ้วยที่สองอ๋อ
การันตีสองถ้วยเต็ม
แค่ผมถามหาต้นมันกัน เดี๋ยวนี้ ตามคำถามผมเนี่ยกัน <laughs> อ่าคำถามก็ผมจะถามว่าเออเริ่มเพาะกวาง ครั้งแรก
เริ่มเพาะกวางครั้งแรก เมื่อห้าปีที่แล้ว
ห้าปีที่แล้วโอ้โหพร้อมๆกับ อาจารย์เปาอะครับก็อาจารย์เปาก่อนเยอะ
อาจารย์เป้าเพิ่นได้เกือบสิบปีแล้ว
โอ้สิบปีก็อาจารย์เปาก็ลองผิดถูกไหมเนาะ
เพราะครั้งแรกไปซื้อแม่พันธุ์จากอาจารย์เป้าตัวแรก
อ๋อ
พอได้ได้กวางปลาไปกวางทนายพลน่ะ ไปหยอดขุนพลน่ะ ตัวแรกนะได้กวางเก่งมากก็เลย คิดจะรักษา สายพันธุ์ไว้กะ
แต่แต่ก่อนก็คือว่าเพาะเพาะเพื่อคือเฮียนฮู้ก่อนเนาะ
เออคือว่าได้สายพันธุ์ที่ว่าเสียดายความเก่งมันน่ะ
อ่า อ่าเพาะให้เฮียนเฮียนฮู้ก่อนแล้วก็ เริ่ม
เพราะแม่เดียวน่ะพี่แรง ออกมาได้ยาวตัวเดียวน่ะมันกี้หมด
แล้วพัฒนามาเรื่อยๆเนาะการพัฒนามาเรื่อยๆห้าปีแล้ว
มามันเลย
อันนี้
ผมที่แม่อีกที่แค่สองปี
ปัจจุบันนี่ประมาณกี่ตัวอยู่ในมือนี่ ปีปีปีที่ผ่านมาพ่อประมาณกี่ตัวอ่ะ
ปีที่ผ่านมาพอประมาณ หนึ่งพันตัว
ประมาณหนึ่งพันแจ้อาหารประมาณกี่กระสอบ
ปีหมายความว่าที่ผ่านมาแล้วนะ
ประมาณ อ่ะต่อหนึ่งปีพันตัวนะครับ
พันตัวก็ มัน
ประประมาณได้
ตัวนึงเอาห้าตัวมันหนึ่งกระสอบเนาะ
ห้าตัวหนึ่งกระสอบ
แต่มักมักกระสอบไว้ห้าหกร้อยมันเหลืออยู่เหลือใจปีนี้อยู่
อ่า อ่าก็ลองคูณเนาะครับห้าตัวได้กระสอบครับเนาะ
นั่น
พัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับเนาะ
นับไปเลย
อ่า
เอาหาสายเก่งเข้ามา
ครับ
สักวันมันก็ต้องเก่งสักวัน
ครับมันก็ต้องมีซดเก่งมาพ่องบาเก่งก็ซูนกันไหมมาเจพ่อมาเก่งกูตัวนี่เออ
แม่น มันจะเก่งทุกตัวก็คือ
แม่น
เทวดาละ
เออสุดยอดละเก่งทุกตัวเลยนะมันเออ
แม่นละ แม่นไปจวนด้วยเนาะ
เออโจรตัวแล้วเขาจะขายทำไมอ่ะ
เออจนได้
แม่นละ
เอามันเก่งหมดทุกตัวเขาจะไม่จนอย่างเดียวกะ
แม่นละแม่นละเอาได้ขายอะ
ก็ว่าครับแม่พันธุ์ก็เก็บไว้ครับไว้ผสมเนาะ
ครับ ครับ
ห้องกวางได้ไปแอลก่ะวันนี้ แอลพอก็
กวางอยู่หลังนี่นะเดี๋ยวมันกะ
เดี๋ยวเขาไปแอลห้องกวางเนาะสกกรรมเนาะ
เดี๋ยวเล่นแล้วก็ลุกไปหาเพื่อนกัน
อ่า
เห็น
กวางมันเคยมีละ
เริ่มทยอยออกแล้วเนาะ
อันน่าเป็นได้เพราะนั่น